เรื่องราวของเรานะครับคือเรื่อง My University Teacher น่ารักไหม แต่ว่ามันไม่ใช่ favorite ครับเรื่องราวของมันนะครับคือผมกำลังจะเล่ากับอาจารย์ทั้งสี่ท่าน
สวัสดีครับ
เสพหรือขายอย่างนั้นเหรอ
ท่านสมาชิกชมรมคนชอบยูริ
นั่นดิ เราเสพหรือขายวะ โอเค ได้โอเคผมขอเนี่ยคำความเข้าใจก่อนนะแต่ผมบอกเลยว่าผม
วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการลง Maps Command and Conquer Red Alert ทู Yuri Revenge
แต่ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่เก่งเรื่องโครงสร้างมากในหมู่นักเรียนสถาปัตย์ด้วยกัน Howdy Welcome to Fascinating World
มีหลายอย่างที่ผมอยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบ กูไม่ว่างครับ
ไอ้เหี้ยนี่ คืออย่างนี้นะครับ โอเคเราพูดถึงเหตุการณ์กันดีกว่าเรื่องนี้คือเรื่องของ
They are here and they're living. The Venus are running away. Run and grab them.
เวอร์ชั่นก่อนมันก็ไม่ได้ดีอะไรเลยครับ แต่มันทำเงินให้กับค่าย Fox อย่างมหาศาล มีทั้งหมด สอง ภาค จนกระทั่งปี สองพัน
What in fuck's name are you doing?
เสือกควยไรไรอีดอก
What the fuck? Bullshit! I don't need this. No! Oh shit! Ah no! Ah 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 oh ah.
อ๋อมีคนอยู่เยอรมันเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ I love cookie.
Hero report, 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 hero report, report, reporting.
Incoming!
Activate the charge, Doctor. At your pleasure, Doctor.
E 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 E.